โอเคนะครับ เทปนี้ก็ พี่มหาสงกรานต์นะครับ ได้หยุดรถเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะให้ทุกท่านรับชมนะครับ การขับไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่มีคนนั่งอยู่ในรถนะครับ ครูไม่ได้นั่งอยู่ในรถแล้วนะครับผม ให้เส้นทางใหม่ สดใสกว่าที่ผ่านมา ตราบที่แฟนๆเมตตา ศรัทธาอย่าได้แช่เชือน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เป็น FC ครูต้าตลอดกาล แล้วก็พี่มหาสงกรานต์นะครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลังฝึกนะครับ การทรงตัวนะครับ กำลังฝึกการทรงตัว บนถนนนะครับผม อะไรที่ฝึกได้ตอนนี้ต้องฝึกนะครับ ก่อนที่จะไปเจอสถานการณ์จริงนะครับ
Yeah. Came at 17.
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตอนนี้ถนนยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ ยังไม่ได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับ พี่แกก็จะหยุดตรงนี้เพื่อฝึกตัวเองนะครับ ก็ปกติแกก็ไป ฝึกข้างหน้าด้วยก็มีนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์ที่แกฝึกมานะครับ ตอนนี้ก็ให้ชะลอช้าๆด้วยคลัตช์กับเบรกนะครับ ใจเย็นๆนะครับ แล้วให้มันอยู่ในเลนซ้ายนะครับ อย่าให้รถเซเข้ามาเลนขวา โดยเด็ดขาดจะดีมากๆนะครับ แต่ผมเข้าใจนะครับว่าเจตนาของคนเรียนตอนนี้นะครับ ก็คืออยากจะขับแบบชิวๆนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในรถนะครับคนเรียนจะเป็นคนที่ตัดสินใจเองแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็ดูเพื่อเป็นทักษะนะครับ เพื่อเป็นแนวทางว่าเรียนกับผมแล้วจะเป็นยังไงนะครับ จะขับได้ไหมนะครับ นี่คือภาพตัดสินนะครับ ปกติไม่มีใครกล้าปล่อยนักเรียนให้อยู่คนเดียวนะครับ อันนี้เราก็ให้ใช้วิจารณญาณเอานะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ฝากเจ้าของคลิปนะครับ ดูคลิปตัวเองบ่อยๆนะครับผม เพื่อจะได้ทบทวนบทเรียนแล้วก็ความจำต่างๆนะครับพอเรามาถึงจุดที่เป็นช่องแคบนะครับ ท่านมหาสงกรานต์จะต้องคลัตช์กับเบรกชะลอรถให้ช้าลงนะครับ ใครก็ตามที่กำลังดูคลิปอยู่นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าท่านเจอช่องแคบนะครับ ช้าๆใจเย็นๆนะครับ เล็งให้ดีนะครับ และไม่ใช่มองแต่หน้ารถอย่างเดียวนะครับ ให้มองไปจนถึงนู่นแหละกรวยเดียวที่เราตั้งไว้นะครับ ให้เราหาวิธีการสังเกตนะครับ ไม่ใช่เราไปมองแค่2กรวยหน้าอย่างเดียวนะครับ พอเราไปถึงจุดที่เป็น ผมตั้งกรวยไว้นะครับ ตอนนี้ผมจะให้ผู้ขับขี่หลบนะครับ ไปทางด้านซ้ายนะครับ ผมเพื่อให้ไปฝึกการเลี้ยวนะครับ ตอนนี้แกก็ กำลังหยุดรับคำสั่งอยู่นะครับผม สักพักก็จะ ออกตัวได้เกียร์หนึ่งนะครับออกตัวได้เกียร์หนึ่งแล้วก็ขยับตัวเบาๆช้าๆเวลาออกตัวผมย้ำนะครับว่าอย่ายกคลัตช์เยอะเพราะว่าท่านจะตกใจแล้วคุมรถไม่ได้นะครับเวลาเลี้ยวเวลาออกตัวนะครับอย่ายกคลัตช์หมดนะครับ โดยเฉพาะเวลาเลี้ยวหักศอกนะครับอันตรายสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตรงนี้ผมให้ ตีวงได้เพราะว่าเอาเป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึกไปก่อนนะแล้วทีนี้เราจะต้องเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งผมก็จะต้องไปสอนอีกบนถนนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับรับชมคลิปให้จบนะครับจะได้รู้ นะครับจะได้ทราบว่าผมสอนอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าคนแต่ละคนที่โทรมาถามโอ้โหหลายคำถามมากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ดูคลิปให้เข้าใจนะครับ เรื่องชั่วโมงเรียนไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาอยู่ที่เราจะเรียนไหมเราพร้อมเรียนหรือยังนะครับถ้าพร้อมวันไหนนะครับท่านก็ขับรถเป็นวันนั้นนะครับ นะ ให้เชื่อมั่นนะครับให้เชื่อมั่นนะให้ตัดสินใจนะครับอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดนานนะครับผมย้ำเสมอแล้วก็เวลาเข้าช่องแคบนะครับให้ช้าๆ ใจเย็นๆช้าๆนะครับไม่ต้องยกคลัตช์เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขับฟืดไปอย่างเดียวนะครับ ผมย้ำเสมอเลยนะเรายังเป็นมือใหม่นะครับเราต้องใจเย็นๆนะครับ บางครั้งบางทีนะครับผมก็จะให้ฝึกถอยหลังอย่างเช่น เดินหน้าไปเสร็จแล้วก็ถอยหลังกลับมันจะเป็นการบ่งบอกว่าทักษะที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยในขณะที่ผมอยู่กับนักเรียนนะครับก่อนหน้านี้นะผมอยู่กับ นักเรียนมาแล้วนะครับเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับพอสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่ม อ่อนล้าจากคำพูดต่างๆนะครับผมก็จะ ปล่อยนะครับนักเรียนนะครับเพื่อให้เขาได้เกิดทักษะความคิดเป็นของตัวเองบ้างนะครับไม่ใช่ไปฟังแต่ครูบอกอย่างเดียว นะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในรถนะผมไม่ได้อยู่ในรถนะครับการถอยก็ รถแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันนะครับมีเซ็นเซอร์บ้างมีกล้องบ้างบางคนก็ช่วยอะไรไม่ได้เขาดูไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนหน้านี้นะครับผู้ขับขี่ก็ ถอยอะไรยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับ การสอนดูกล้องผมก็ต้องสอนแล้วสอนอีกนะครับผมถึงโอ้ <coughs> เบรกหัวซักเลยทีเดียวนะครับนี่แหละครับมันก็อย่างนี้แหละนะครับขนาดว่าประเด็นอาจจะพี่สงกรานต์แกอาจจะดูกล้องเยอะไปนะครับ
ว่าถอยมาหยุดได้ดีนะครับ
ผมก็ได้แนะนำกับนักเรียนทุกคนเลยว่าใจเย็นๆนะครับให้เราเบรกเผื่อมาตั้งแต่ไกลแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามาเบรกเอาทีเดียวนะเพราะว่าท่านอาจจะลืมการใช้เบรกนะครับคิดว่ามันเป็นคันเร่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะพอเหยียบผิดเราเองนั่นแหละครับที่จะตกใจนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบที่ผมสอนนะครับผมจะสอนให้หลายๆแบบนะครับแม้กระทั่งการขับมาแบบนี้นะครับมาเรื่อยๆผมก็จะให้เบรกให้อะไรอยู่เรื่อยๆแหละนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายให้เป็นการเข้าใจเบรกนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามให้จบนะครับผม ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราออกมาที่ถนนใหญ่นะครับผมโอ้โหฝนตกแรงมากเลยนะครับ ก็พี่สงกรานต์แกขับไม่ไหวนะครับผมก็ต้องขับให้ก่อนนะครับช่วงแรกๆเพราะว่าเมื่อกี้ อยู่ในสนามมาแล้วนะครับ พอดีขับออกมาได้สักพักหนึ่งผม ช่วงวิดีโอช่วงหนึ่งมันหายไปนะครับก็เลย ปะติดปะต่อมาได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ผมเป็นคนขับออกมา พาเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยว พี่สงกรานต์แกก็จะลุยต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบยังไม่ครบ10 นาทีเลยนะครับเดี๋ยวรับชมให้จบเพราะว่าช่วงท้ายๆเราจะมีการ สอนการเข้าจอดที่บริเวณที่พักอาศัยของคนเรียนด้วยนะครับผม ผู้เรียนก็ขับไม่ไหวนะครับก็สายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ทัศนวิสัยไม่ดีนะครับตอนนี้ก็พักก่อนนะครับพักก่อน
ตามช่อง YouTube ของครูต้าด้วยนะคะ ครูน่ารักสอนดีใจดีค่ะ
ฝนตกแล้วครูเอ้ย
ช่วงนี้ฝนแห้ง
เออฝนแห้งสั่น
ตามสถานการณ์
เจอสถานการณ์จริงแล้วฝนตกหนักเลยตอนนี้
ปัดน้ำฝนลง
รถเป็นหัว
ขอบนั่นแหละ พอแล้วเด้อพอแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเฮาบังคับรถ
รถไว้แล้วบ่
ปล่อยมันปล่อยมันให้มันเฮ็ดงานของมัน
อ๋อ
จะไปยุ่งกับมัน พอเด้อบ่ต้องเล่นแล้วเด้อเฮารับผิดชอบรถ มือบ่ต้องไปกดแล้วอยู่ซื่อ ให้กดลงมาล็อกหนึ่งให้มันทำงานอัตโนมัติเลยเราบ่ต้องไปยุ่งกับมัน บ่ต้องไปกดบ่ต้องไปหยังมันอยู่ซื่อแล้วคุมรถเจ้าของ โอเคครับทุกท่านตอนนี้เราก็ตัดออกไปนะครับเมื่อกี้ฝนตกแรงเกินไปนะครับ เราก็ตัดภาพออกไปเลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถถ่ายต่อได้นะครับพี่สงกรานต์ขับได้แค่นี้นะครับไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ขอกลับมาที่บ้านนะครับมาฝึก การจอดรถนะครับการเอารถเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดตามชมกันเลยนะครับแบบสดๆนะครับเรียลไลตี้ที่นี่ที่เดียวครูต้าสอนขับรถนะครับผม มาลุยกันต่อเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ หน้าบ้านพักอาศัยของผู้เรียนนะครับ เนื่องจากว่าผมปล่อยได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราสอนกันมาเยอะพอสมควรนะครับ มีทักษะโอเค เริ่มไว้ใจได้ก็ปล่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้ขับขี่กำลังจะเลี้ยวรถมาเพื่อที่จะเข้าบ้านนะครับผม
เดินเข้ามานะเดินเข้ามา